กำนันเดือด ล่าสมิงดุ ก่อนฟ้าสางในคืนวันนั้น เสียงปืน พลันแผดดังขึ้นหนึ่งนัด จากนั้น จึงเป็นเสียงแผดร้องคำรามของเสือ ที่ดังไล่เลี่ยกัน ซึ่งทิศทางของเสียงนั้น ดังมาจากชายป่าทางท้ายหมู่บ้าน ชาวบ้านในหมู่บ้านทุ่งกระจง ต่างพากันสะดุ้งสะท้าน ผวาตื่นขึ้นมาจากภวังค์หลับไหลอย่างเป็นสุข เมื่อตอนใกล้ฟ้าสาง เนื่องจากถูกปลุกขึ้นมา จากเสียงปืน และเสียงร้องของพยัคฆ์เจ้าป่า ที่ดังขึ้นอย่างกึกก้องสะท้านราตรี จนหลายหลังคาเรือน ไม่อาจที่จะข่มตาหลับนอนกันต่อไปได้อีก พากันลุกขึ้นมา จุดไต้จุดตะเกียง จนบ้านหลายหลังสว่างวับแวม จากแสงไฟวูบวาบ ชายหลายคนที่ปลูกสร้างบ้านเรือนอยู่ในละแวกเดียวกัน ต่างพากันลงมาจากเรือน จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างจดจ่อระทึกเพราะล่วงรู้กันเป็นอย่างดี ถึงสาเหตุของเสียงปืน ที่แผดดังขึ้นในครั้งนี้ เอ็งคิดว่าพ่อกำนัน จะเอาไอ้เสือสมิงตัวนั้นลงได้ไหมวะไอ้เข้ม ชายในวัย40 เศษคนหนึ่ง กล่าวถามออกมาอย่างหนักใจ แต่ทิดเข้ม ในวัย30 เศษ ก็กล่าวออกมาอย่างมั่นใจว่า ต้องได้สิทิดชอบ เสียงปืนที่ดังขึ้นเมื่อครู่แล้วต่อมาก็เป็นเสียงร้องของเสือ ข้าคิดว่า พ่อกำนัน คงจะจัดการไอ้เสือสมิงตัวนั้นได้ ด้วยกระสุนเพียงนัดเดียวนั่นแหละ ชาวบ้านหลายคนที่กรูกันเข้ามา ร่วมจับกลุ่ม ยืนรายล้อมกันอยู่อย่างจดจ่อ และรอฟังข่าวดีจากชุดล่าเสือสมิง ที่พากันออกไปนั่งเฝ้าซากกันที่ชายป่าท้ายหมู่บ้าน ตั้งแต่เมื่อตอนเย็นของเมื่อวาน ต่างก็พากันกล่าวสนับสนุน คล้อยตามกันจนเสียงดังระงมไปทั่วบริเวณ ข้าก็คิดว่าไอ้เสือสมิงลายตัวนั้น มันคงไม่รอดมือของพ่อกำนันไปได้หรอกวะ เอ็งอย่าลืมนะว่า พ่อกำนันน่ะ อดีตเคยเป็นพรานป่าฝีมือฉมังจัดเจนเชียวนะเว้ย เคยปราบเคยล้มเสือมาแล้วนักต่อนักครั้งนี้ข้าเชื่อว่ายังไงก็ไม่มีทางพลาดเด็ดขาด ตาทุ้มชายวัยใกล้จะ60 ปีอยู่รอมร่อ ที่นั่งอยู่ที่แคร่ไม้ ไม่ห่างจากกลุ่มของชาวบ้านมากนัก ส่งเสียงกล่าวออกมาอย่างมั่นอกมั่นใจ ทิดชอบที่ได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวถามออกมาอย่างกระตือรือร้นว่า แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดี พากันไปที่ป่าท้ายหมู่บ้าน ไปช่วยพ่อกำนัน นำซากของไอ้เสือสมิงตัวนั้นกลับมากันดีไหมวะ แต่ตาทุ้มกลับส่ายหน้าออกมาอย่างไม่เห็นด้วยอีกทั้งกล่าวย้ำออกมา ในคำสั่งของกำนัน ที่กำชับเอาไว้ก่อนที่จะออกเดินทาง ไปเฝ้าซากกันเมื่อตอนเย็นของเมื่อวานว่า เรื่องนั้นเองอย่าได้เสนอหน้าเกินไปนักทิดชอบ พ่อกำนันสั่งเอาไว้แล้วว่า ในคืนนี้ห้ามใครออกจากเรือน มาเพ่นพ่านเป็นอันขาด จนกว่าตีนฟ้าจะเปิด หรือไม่ก็จนกว่าพ่อกำนันจะกลับเข้าหมู่บ้าน ขืนพากันยกขยงทะเร่อทะร่าแห่กันเข้าไป เป็นโดนพ่อกำนันเอ็ดเอาแน่ๆ รอฟังข่าวกันอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละวะ ชาวบ้านทุกคนที่ยืนรายล้อมกันอยู่รอบบริเวณ ต่างก็เห็นด้วยกับความคิดของตาทุ้มจึงจับกลุ่มสนทนาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างออกรสออกชาติ เนื่องจากเหตุการณ์ร้ายที่เกี่ยวกับเสือสมิง ที่ออกมาฆ่าคนตายไปแล้วถึง2 ราย ภายในเวลา 2-3 วันที่ผ่านมา สร้างความหวาดหวั่นระย่นย่อต่อทุกคน จนไม่กล้าที่จะออกไปเข้าไร่เข้านา เก็บหาของป่ากัน เพราะความหวาดระแวง จนต้องถึงมือของกำนันยศอดีตพรานป่ามือฉมัง ต้องเป็นฝ่ายเปิดฉากไล่ล่ามันบ้างนั่นเอง บนห้างที่เพิ่งจะขัดกันอย่างฉุกละหุกเมื่อตอนเย็น ที่ชายป่าท้ายหมู่บ้าน บัดนี้บนห้างที่สูงราว 6-7 เมตร ที่ขัดเอาไว้บนคาคบต้นมะเดื่อ นั่งเอาไว้ด้วยชาย2 คน คือกำนันยศในวัยใกล้50เป็นชายร่างสูงใหญ่กำยำผิวคล้ำใบหน้าดุดัน ที่ริมฝีปาก ไว้หนวดหนาอย่างทรงอำนาจอีกทั้งประกายตาก็ดุดันหน้ายำเกรง ส่วนอีกคน ที่นั่งอยู่ทางด้านข้าง เป็นชายร่างผอมสูงผิวสีทองแดง คือทิดเด่น ในวัย40ต้นๆ ที่ในอดีตนั้น เคยบวชเรียนอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระศาสนา มาร่วม20กว่าปี จนกระทั่ง ลาสิกขาบทออกมาได้ราว 6-7 ปี ใช้ชีวิตอยู่กับเรือกสวนไร่นาตามวิถีของชาวบ้านป่าทั่วไป แต่เมื่อราว 2-3 วันที่ผ่านมา ปรากฏว่าควายรุ่นในคอกของแกถูกเสือโคร่งที่มีลำตัวขนาดใหญ่ บุกเข้ามาคาบหายไปเมื่อตอนใกล้รุ่งสาง และที่แกรู้ว่ามันเป็นเสือโคร่งนั้นก็เพราะว่า ทิดเด่นนั้นสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงร้องของควายที่แกเลี้ยงเอาไว้ในคอกแตกตื่นตกใจและเจ็บปวด ส่งเสียงร้องออกมา เมื่อแกเปิดหน้าต่างมาชะโงกมองไปที่คอกควาย จึงเห็นว่าเสือโคร่งลายพาดกรตัวนั้น มันลากควายตัวรุ่นของแก ห่างออกไปจากคอกแล้ว 3-4 วา แกจึงรีบถลันเข้าไปคว้าปืนลูกซองยาว หักลำกล้อง ยัดกระสุนเข้าไปในรังเพลิงอย่างร้อนรน เมื่อวิ่งผุนผันไปที่บานหน้าต่างอีกครั้ง จึงพบว่าไอ้เสือโคร่งมหากาฬ มันลากควายของแก ออกห่างไปแล้วราว10 กว่าวา ลำตัวลายเหลืองคาดดำของมันนั้น มีขนาดที่ใหญ่โตเลยทีเดียว ราว8 ศอกเห็นจะได้ แกรีบประทับปืน เล็งไปที่ร่างของมัน แล้วจึงลั่นกระสุนออกไปทันควัน กระสุนนัดนั้นพุ่งไปกระแทกที่ร่างของมันอย่างถนัดถนี เห็นไอ้รายพาดกรจอมขโมย มันผงะกระเด็นกระดอนถลายออกไปราวาเศษ จากนั้น มันจึงดีดลำตัวใหญ่ ผุดลุกขึ้นมาอีกครั้งอย่างดุร้าย สแยะแยกเขี้ยว ส่งเสียงคำรามข่มขู่อยู่ในลำคอ และทิดเด่น จึงมองเห็นลำตัวของมัน ได้ถนัดชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อนางใจเมียของแก ที่คว้ากระบอกไฟฉายปรีเข้ามาประชิดอยู่ทางด้านข้าง พร้อมทั้งสองลำไฟ เจอจ้าไปจับอยู่ที่ลำตัวของไอ้ลาย8 ศอก ทั้งทิดเด่นและนางใจพลันตาเบิกค้าง เมื่อเห็นลำตัวที่มีขนาดใหญ่ของไอ้ลาย8 ศอกได้อย่างชัดเจน อีกทั้งกระสุน ที่ทิดเด่นยิงถูกมันอย่างแม่นยำเมื่อครู่ ยังไม่สามารถทำอันตรายทะลวงผ่านผิวหนังของมันเข้าไปได้แม้แต่น้อย ทั่วลำตัวลายเหลืองคาดดำของมันนั้น ไม่มีรอยคราบเลือดแม้แต่หยดเดียว เสือสมิง ไอ้เสือตัวนี้มันต้องเป็นเสือสมิงแน่ๆเลย ปล่อยมันไปเถอะใจ กระสุนทำอะไรมันไม่ได้เลย หากมันเปลี่ยนใจบุกเข้ามาเล่นงานเราสองคน ข้าคิดว่าเราสู้มันไม่ได้แน่ๆทิดเด่นมันรีบตัดสินใจกล่าวออกมาอย่างลนลานเพราะความหวาดกลัวต่อมัจจุราชเจ้าป่าที่แม้แต่กระสุนปืน ยังทำอะไรมันไม่ได้ เมื่อทิดเด่นถอดใจอย่างระย่นย่อ รีบพานางใจเมียรักของตน แอบหลบอยู่ที่มุมผนังเรือน เสือโคร่งแปดศอก มันแผดเสียงร้องคำรามออกมาอย่างดุดันอีกครั้ง จากนั้น มันจึงลากซากของควายรุ่นรุ่น ที่มันเข้าไปกัดขย่ำถึงในคอก พาหายเข้าไปในป่าทางท้ายหมู่บ้านอย่างง่ายดาย โดยไม่มีใครขัดขวางมันอีก ผ่านไปครู่ใหญ่ ชาวบ้านทั้งหมดจึงกรูกันมาที่บ้านของทิดเด่น เมื่อสอบถามบอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนกระจ่าง ทุกคนจึงลงความเห็นกันว่า มันต้องเป็นเสือสมิงจริง อย่างที่ทิดเด่นกล่าวออกมาแน่นอน เมื่อตีนฟ้าเปิด ชาวบ้านที่เป็นชายฉกรรจ์หลายคน จึงรวมตัวกันได้ราว 5-6 คน พากันออกติดตาม ร่องรอยของไอ้เสือสมิงแปดศอกไปทางท้ายหมู่บ้าน จึงไปพบเห็นซากของควาย ที่ถูกทิ้งเอาไว้ที่ชายป่า โดยสภาพที่ถูกกัดขย่ำกินซากจนแหว่งวิ่งกระจัดกระจาย ส่วนเสือสมิงร้ายลายพาดกรนั้น มันเตลิดหนีหายไปแล้วอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้น ยังไม่ทันที่ชาวบ้าน จะได้เร่งจัดการกับมัน ไอ้เสือสมิงแปดศอก มันก็ก่อเรื่องขึ้นอีกคำรบในเวลาเย็นของวันเดียวกันนั่นเอง มันแอบลอบมาทางท้ายหมู่บ้าน ในเวลาเย็นย่ำโพล้เพล้ ในครั้งนี้เหยื่อของมันเป็นเด็กหนุ่มรุ่นรุ่นอายุเพียง 17-18 ปี ที่กำลังเดินถือปืนกลับออกมาจากชายป่า หลังจากไปหายิงนกยิงกระรอกกันตั้งแต่เมื่อตอนเช้าตรู่ เสือสมิงลายพาดก่อน มันลอบติดตามเด็กหนุ่มทั้งสองคนมาอย่างเงียบงันเพื่อคอยหาโอกาส ที่จะตะครุบเหยื่อ และจู่โจมเหยื่อของมันทางด้านหลัง ในขณะที่คนทั้งสอง กำลังเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าและเผลอเรอ จึงถูกเสือสมิงลายพาดก่อน กระโจนพุ่งตะครุบทางด้านหลังเข้าอย่างถนัดถนีจนล้มคว่ำขมำลงไปกับพื้น เด็กหนุ่มคนที่เดินอยู่ทางด้านหน้า เมื่อได้ยินเสียงที่ดังผิดปกติขึ้นจากทางด้านหลัง จึงรีบเหลียวหน้ากลับไปมอง มันถึงกับแตกตื่นตระหนกจนแทบสิ้นสติ เมื่อเห็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ ใช้สองตีน เหยียบอยู่บนแผ่นหลังของเพื่อนที่เข้าป่ามาด้วยกัน จากนั้นมันอ้าปากกว้างส่งเสียงคำรามออกมาดังลั่น ข่มขู่จนขวัญเตลิดกระเจิดกระเจิง แม้กระทั่งปืนที่ถืออยู่ในมือยังลืมเลือนที่จะยกขึ้นมายิงตอบโต้ออกไป ยิ่งเมื่อเห็นไอ้เสือสมิงลายพาดก่อน อ้าปากกัดฝังคมเขี้ยว ลงไปที่ต้นคอทางด้านหลังของเหยื่อ อย่างถนัดถนีรุนแรง พร้อมกับเสียงที่แผดร้อง ดังออกมาอย่างเจ็บปวด มันถึงกับตกใจสุดชีวิต หันหลังวิ่งหนีเอาตัวรอดกลับเข้าไปในหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว แม้กระทั่งปืนลูกซอง ที่ถือเอาไว้ในมือตลอดเวลา ยังไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่า หลุดมือกระเด็นหายไปตอนไหนเพราะลนลานที่จะเอาชีวิตรอดเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ผ่านไปได้อีกเพียงวันเดียว และเหยื่อรายต่อมาที่เคราะห์ร้ายก็เป็นนางใจ เมียของทิดเด่นนั่นเอง ที่ต้องสังเวยชีวิตตกเป็นเหยื่อของไอ้เสือสมิงแปดศอกไปในเวลากลางวันแสกๆในวันนั้นนางใจที่กำลังเดินนำเอาอาหารไปส่งทิดเด่นที่ทำงานอยู่ที่ไร่ ในขณะที่กำลังเดินผ่านป่าที่รกชัฏ ละแวกท้ายหมู่บ้านบริเวณชายป่าใหญ่ ก็ถูกเสือโคร่งลายพาดก่อนจู่โจมกัดขย่ำกินเป็นอาหารร่างกายถูกกัดแทะจนแหลกเละแหว่งวิ่นอย่างน่าสมเพช ทิดเด่นนั้นกว่าจะรู้ตัวว่าเมียของตนที่ผิดเวลา ไม่นำข้าวมาส่งตามปกติ ก็เมื่อเวลาบ่ายคล้อย ท้องเริ่มหิวจึงตัดสินใจที่จะเดินทางกลับบ้าน แต่ก็ต้องมาพบกับศพของเมียรัก ที่นอนตายอย่างน่าอนาถ เพราะตกเป็นเหยื่อของเสือสมิงอย่างโหดเหี้ยม และนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทิดเด่น ร่วมติดสอยห้อยตามกำนันยศ มานั่งเฝ้าซากของนางใจ ที่ใช้เป็นเหยื่อล่อ เพราะต้องการที่จะสังหารมันด้วยตัวเองด้วยความข้างแค้นนั่นเอง ซากศพที่น่าอนาถเวทนาของนางใจ นอนทอดร่างที่น่าสมเพชอเนจอนาถ อยู่ห่างจากต้นมะเดื่อไปราว10 วา กำนันยศกับทิดเด่น ที่นั่งเฝ้าซากเพื่อรอคอยเสือโคร่งลายพาดก่อนกันมาตั้งแต่เมื่อตอนเย็นของเมื่อวาน และเพิ่งจะเผชิญหน้า กับไอ้เสือสมิงเอาเมื่อตอนใกล้ฟ้าสางนี่เอง เมื่อเห็นเสือโคร่งที่มีขนาดใหญ่ราว8 ศอก ทิดเด่นมันจดจำได้เป็นอย่างดี ว่าเป็นตัวเดียวกันกับตัวที่มันเข้ามาลากควายในคอกไปกินเมื่อคืนก่อนนั่นเอง จึงพยักพเยิดกับกำนันยศว่ามันคือตัวเดียวกันไม่ผิดพลาดแน่ กำนันยศ จึงประทับปืน เล็งไปที่ลำตัวของมันอย่างหนักแน่นเยือกเย็น และรอคอยตำแหน่งที่เหมาะสม เพื่อลั่นไกสังหารเพียงนัดเดียวให้สิ้นเรื่องสิ้นราว ในขณะที่เสือโคร่ง8 ศอก มันกำลังกัดกินซากของนางใจอยู่นั้น มีจังหวะหนึ่ง ที่มันขยับเบี่ยงลำตัว เปิดเผยตำแหน่งรักแร้แดงซึ่งเป็นจุดตาย กำนันยศ ที่รอคอยโอกาสอย่างใจเย็นจึงลั่นไกออกไปทันที เสียงปืนที่แผดก้อง ในตอนใกล้รุ่งนั้น จึงเป็นเสียงเดียวกันกับที่ ชาวบ้านได้ยินเสียง และพากันจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์นั่นเอง เสือโคร่งลายพาดกรแปดศอกมันกระเด็นผางออกไป ราวกับถูกช้างถีบ ถลายเกือกกลิ้งคุกดินคุกฝุ่นไปอย่างทุรักทุเร แต่กำนันยศที่ลั่นกระสุนออกไปนั้นพลันกระแทกเสียงออกมาอย่างขัดใจ เมื่อกระสุนอาคมที่ตนยิงออกไปอย่างประณีตนั้นกลับพลาดจากจุดตายไปอย่างเฉียดฉิว เนื่องเพราะในจังหวะที่เขา กำลังจะลั่นไกนั้น ไอ้เสือสมิงฆาตกรมันพลันขยับเบี่ยงลำตัวเล็กน้อย กระสุนของกำนันยศ จึงพุ่งไปกระแทก ที่ต้นขาหน้าข้างซ้ายของมันอย่างน่าเจ็บใจ แต่กระสุนอาคมของกำนันยศก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์ เพราะสามารถที่จะเรียกเลือดสร้างรอยบาดแผลให้กับมันได้ค่อนข้างสาหัส และเมื่อไอ้เสือสมิงร้าย มันตะเกียกตะกายยันร่างผุดลุกขึ้นมาได้ มันจึงกระโจนพุ่งตัวเพื่อจะหลบหนีไปทันทีอย่างตระหนกแตกตื่นเพราะร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บนั่นเอง แต่ลำตัวแปดศอกของมันก็ต้องมีอันกระเด็นผางออกไปทางด้านข้างอีกครั้ง เมื่อในขณะที่มัน กำลังกระโจนร่างจะหลบหายเข้าไปหลังต้นไทร กระสุนปืนในมือของทิดเด่นก็แผดดังลั่นออกไปอย่างฉุกละหุกทันควัน พุ่งไปกระแทกกลางลำตัวใหญ่ของมันอย่างถนัดถนี จนมันกระเด็นออกไปทางด้านข้าง ล่วงกระแทกพื้น แต่มันก็ยันลำตัว ผุดขึ้นมากระโจนหายไปทางด้านหลังต้นไทรได้อย่างรวดเร็ว เพราะได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกแผลที่ลำตัว เนื่องจากกระสุนที่ทิดเด่นใช้นั้น ก็เป็นกระสุนอาคม ที่กำนันยศ มอบเอาไว้ให้จัดการกับมันเช่นกัน ไปเร็วเว้ยทิดเด่นรีบตามมันไป มันได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้ว กำนันยศร้องกระตุ้นเตือนสติของทิดเด่นออกมา เมื่อเห็นว่า มันกำลังตกตะลึงค้างหลังจากที่ยิงปืนออกไปแล้ว เมื่อทิดเด่นได้สติ จึงรีบติดตามกำนันยศลงไปจากห้างทันที กำนันยศ วิ่งไปที่หลังต้นไทรอย่างระแวดระวัง จึงพบเห็นรอยเลือดที่ทะลักออกมาเปรอะเปื้อนหญ้าและพื้นดินจนแดงฉาน แต่ก็ปราศจากร่างของไอ้เสือร้ายเสียแล้ว คาดว่า มันคงจะหลบหนีไปตอนที่แกกับทิดเด่นกำลังปีนป่ายลงมาจากห้างนั่นเอง แต่รอยเลือดของมัน ก็หยาดหยดไปเป็นทาง บ่งบอกทิศทางการหลบหนีของมันได้อย่างชัดเจน กำนันยศกับทิดเด่น จึงติดตามรอยเลือดของมันไปอย่างระมัดระวังตัว ผ่านไปชั่วครู่ หลังจากที่ติดตามร่องรอยของมันไปได้ระยะหนึ่งกำนันยศจึงหยุดเดิน แล้วหันกลับมากล่าวกับทิดเด่นอย่างหนักใจว่า ข้าคิดว่าไอ้ลายตัวนี้ คงจะเป็นเสือสมิงจริง ตามที่เอ็งบอกจริงๆซะแล้วเหรอวะทิดเด่น เอ็งดูร่องรอยตีนของมันสิวะ จากเมื่อครู่รอยตีนที่ลนลาหลบหนีเป็นรอยตีนของเสือ แต่ในระยะหลังจากรอยตีนของเสือมันกลับเปลี่ยนเป็นรอยตีนของคน และรอยเลือดก็ยังหยดไปตลอดทาง ซึ่งยืนยันได้ว่า รอยตีนทั้งสองรอยนี้ มันเป็นตัวเดียวกันแน่นอน ทิดเด่นที่ไม่จัดเจนชำนาญ ในเรื่องของการแกะรอยเหมือนกับกำนันยศ ซึ่งเป็นอดีตพราน แต่เมื่อกำนันยศแจกแจงออกมาอย่างละเอียดจึงเห็นจริงตามนั้น กำนันยศเร่งติดตามแกะรอยของมันไปอย่างกระชั้นชิดจนผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมง หลังจากที่ตามรอยของมันเข้ามาในป่าทึบ จึงพบเห็นร่างของชายคนหนึ่ง ที่นอนคว่ำหน้าเหยียดยาวสิ้นลมหายใจ อยู่ที่โคนต้นมะค่า และรอยเลือดที่คนทั้งสองติดตามมานั้น ก็สิ้นสุดหยุดลงที่ร่างของชายผู้นี้นั่นเอง เมื่อกำนันยศพลิกร่างของชายผู้นั้นให้หงายร่างขึ้น เขาถึงกับแตกตื่นอีกครั้ง เมื่อพบเห็นใบหน้าของชายที่กลายเป็นศพที่ร่างกายนั้นยังมีไออุ่น มันคือเสือทิม โจรร้ายเลื่องชื่อเมื่อ5 ปีก่อน ที่เคยยกพวกเข้าปล้นหมู่บ้านทุ่งกระจง ในยามดึกสงัดนั่นเอง ในคืนนั้น เสือทิมได้พาพวกบุกเข้าปล้นหมู่บ้านแต่กำนันยศที่ล่วงรู้ตัวก่อน เพราะได้รับข่าวมาก่อนหน้าแล้ว จึงจัดกำลังคนเตรียมพร้อมรับมือเอาไว้อย่างพร้อมสรรพ พวกของเสือทิมที่ประมาทเลินเล่อเพราะทะนงตนว่าเป็นเสือร้ายเลื่องชื่อ ปล้นฆ่ามาแล้วหลายหมู่บ้าน จึงพลาดพลั้งหลงกล ถูกกำนันยศที่เตรียมพร้อมรับมือ ซุ่มโจมตีจนลูกน้องของเสือทิมทั้ง6 คนตกตายหมดสิ้น แต่เสือทิม ที่มีคาถาอาคมที่เข้มขลัง มันกลับหลบหนีไปได้ แต่ศพที่นอนตายอยู่ทางเบื้องหน้านี้ ยืนยันได้อย่างแน่ชัดว่าเป็นเสือทิมอย่างแน่นอน แสดงว่าเสือทิม ที่หายหน้าหายตาไปหลายปีคงจะรอคอยโอกาสที่จะย้อนกลับมาแก้แค้นกำนันยศและชาวบ้านอย่างโกรธแค้นอาฆาต ซึ่งมัน น่าจะมีวิชาเสือสมิง จึงได้จำแลงร่างเป็นเสือโคร่งลายพาดก่อน ลอบเข้ามาในหมู่บ้าน และเริ่มเข่นฆ่าชาวบ้านจนตายไปทีละคนนั่นเอง เมื่อล่วงรู้สาเหตุได้อย่างแน่ชัด อีกทั้งยังกำจัดเสือสมิงแปดศอกได้แล้ว กำนันยศกับทิดเด่นจึงชักชวนกันกลับเข้าสู่หมู่บ้านทันที หลังจากนั้นจึงเกณฑ์ชาวบ้านให้เข้ามาในป่า เพื่อนำศพของเสือทิมกลับออกไปในตอนสายของวันนั้นนั่นเอง และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง กำนันเดือด ล่าสมิงดุ ขอขอบคุณในทุกการรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปครับ